มากแต่ วันนี้เราต้องดูตัวเราแล้วกลับมาแล้วต้องจริงใจกับตัวเองนะคะว่าวันนี้กูเสียเวลาหรือว่ากูใช้เวลา เวลาของเราหายไปทุกวันนะคะเพื่อนๆยิ่งพอเรามีอายุเยอะขึ้นมาเนี่ยเวลาเราเนี่ยมันมันง่ายมากที่มันจะหายไป คุณจะยอมแลกกับเวลาบางบางสิ่งบางอย่างเพื่อเนี่ยชีวิตของคุณยังไม่ไปถึงไหนหรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่ายังวิ่งไปไปไปวิ่งตามอะไรอยู่ซึ่งไม่ไม่มีไม่มีแบบว่าที่จะมาประเทืองปัญญาของเราได้เลยอย่างเงี้ย นะคะวันนี้เนาะคิดเรื่องนี้นะคะคิดว่าวันนี้เนี่ยกูเสียเวลาหรือว่ากูได้เวลา ที่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างให้มันงอกเงยขึ้นมานะคะโอเคมาเช้ามาจัดไปนะคะเวลาสำคัญที่สุดเวลาคุณรู้ไหมว่าพอคนที่แบบมีเงินจริงๆอ่ะมีเงินเยอะๆจริงๆน่ะ เขาอะไม่เสียดายเงินเลยนะ เขาเสียดายเวลา เพราะว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่าเวลาเท่านั้นที่จะพาเขาทำโน้นทำนี้ในสิ่งที่เขาอยากจะทำ หมดเวลาแล้วค่ะเพื่อนๆที่จะเอาเวลาไปนั่งทุกข์นั่งเครียดหรือว่านั่งตำสิ่งไร้สาระ เราต้องตื่นกันแล้วค่ะ จะได้เสวยสุขก่อนกลับบ้านค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้คือ คือตัวเองตื่นในระดับหนึ่งก็อยากมาชวนเพื่อนๆให้เห็นภาพด้วยกันนะคะเพื่อจะได้เตือนเตือนสติบางบางบางคนอาจจะแบบว่าเออว่าบางทีก็ลืมคิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปด้วยกันเตือนเตือนกันนะคะ เคลียร์เคลียร์เขาเรียกว่าเคลียร์กันไปในทางเส้นทางที่ควรจะไป นะคะมันมีเวลาอีกเยอะเดี๋ยวเวลาคุณแก่มา เวลาเราเดินไม่ได้หรืออะไรไม่ได้น่ะอยากจะดูซีรีส์ไปดูตัวนั้นก็ได้ นั่งดูได้มันทั้งวันเลยค่ะได้สบายเลย เนี่ยดาดูดาวกล้าพูดกันนี้เพราะว่าดาดูแลคนแก่มา ดาดาดาโชคดีเขาเขาจะสอนดาเสมอเขาจะบอกเลยเดียเธอเนี่ยอย่ามัวแต่เก็บเงินนะ เที่ยว อะไรที่มันไปสนุกไปเอ็กซ์โปไปอะไรอย่างเงี้ยรีบออกไปข้างนอกไปอะไรเงี้ยไปนะ เพราะว่ามัวแต่เก็บเงินแล้วก็นั่นนู่นนี่แล้วเดี๋ยวเหมือนอย่างฉันเนี่ยทุกวันนี้มีเงินค่ะ แต่ไปไหนไม่ได้ เพราะว่าสภาพร่างกายมันไม่นี่แล้วเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเวลาค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้คือนะ เอาลองลองลองเอาคำเรื่องนี้เรื่องของดาไปคิดดู นะคะเผื่อจะได้ไอเดียแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ มันต้องสู้กับตัวเองค่ะอย่าไปสู้กับคนอื่นเรามาสู้กับตัวเองนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย